ฮัลโหล ถึงแล้วอากาศ-7เอ้ย อากาศ7องศา หนาวถึงขนาดต้องแบบ ขอซุกไซส์คุณแม่ด้วยนะ ไม่เป็นไร เย็น
นี่นะคะเป็นศาลาที่คนญี่ปุ่นนะคะ เวลามีเด็กเกิดใหม่หรือมีธุรกิจใหม่ๆ เขาก็จะให้มิโกะนะคะ เป็นคนรำทำพิธีให้นะคะ เวลาเราจะทำพิธีก็คือมานั่งรอในศาลาสีแดงนะคะ ตรงนี้เพื่อไปศาลาสีดำเมื่อกี้ค่ะ
Tapi lumayan sih ada tontonan tadi.
เสาโทริโอช่วงต้นตรงนี้นะคะ จะเป็นเสาใหญ่ก็จะทำมาจากเหล็กทั้งหมดเลยค่ะ
พอเราผ่านช่วงเสาใหญ่ไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาไม้นะคะ ทำมาจากไม้ศักดิ์สิทธิ์ของอินาริค่ะ
รอบนี้เราเดินมาไกลมากๆเลยเนาะ เดินมาไกลสุดตอนนั้น เดินมาแค่รอบเดียวชั้นเดียว รอบนี้มาเดินถึงชั้นที่4แล้ว ถึงทางขึ้นบันไดแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาจากตรงนั้นนะ แล้วก็เดินตุ๊ดๆๆขึ้นมาบนนี้นะคะ
แปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เรามาอยู่ตรงนี้
จินเพิ่งทราบนะคะว่าจุดตรงเนี้ยมันเป็นinspiration ของสถานที่ในอนิเมะนะคะ เรื่องจูจูเคนสึอะค่ะ แบบว้าวมาก ตอนนั้นที่มาตอนเด็กๆกับคุณพ่อค่ะ ไม่เคยเดินขึ้นมาถึงตรงนี้เลย พอขึ้นมาถึงแล้วแบบวิวมันสวยมาก คุ้มค่าแก่การเหนื่อยที่เดินขึ้นมาเลยค่ะ
เหมือนเขาจะเป็นขอความรัก
เดินมาถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ มันก็จะมีร้านค้านะคะ ที่เขาก็ตั้งกินอยู่เหมือนบ้านตัวเองไว้อยู่ข้างบนภูเขาเลยนะ แล้วก็มีสวนหย่อมๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแบบร้านไอศครีมนะคะ เราก็เลยอยากกินไอศครีมมาซื้อไอศครีมกินกันค่ะ
อากาศ 7 องศาเบญญาภากินไอติมค่ะ โอ้ยมือสั่น
พอทานไอศครีมเสร็จนะคะ เราก็เดินลงกันแล้วค่ะ เพราะว่าขึ้นไปไม่ไหวแล้วนะคะ หิวข้าวมากด้วย แล้วก็เพิ่งมารู้นะคะว่าแถวนี้เนี่ยมันมีร้านปลาไหลชื่อดังเลยนะคะ เราก็จะไปลองชิมกันดูนะคะ ร้านนี้นะคะชื่อเนซาเมยะนะคะ เดินลงมาจากศาลเจ้านะคะ ก็จะมีร้านค้ามากมายเลยค่ะ เมนูในร้านก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ 10 กว่าอย่างนะคะ แต่ของขึ้นชื่อที่นี่เลยก็คือข้าวหน้าปลาไหลค่ะ ต้องมาสั่ง แต่รอนานหน่อยนะคะ จีนกับคุณแม่รอไปประมาณ 25-30 นาทีเลยค่ะ กว่าจะได้ทาน แต่ว่าอร่อยมากๆ กินแล้วไม่โกรธ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ Thank you. อยากได้ข้าวเลย อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากจานละกันนะคะ
เกลี้ยง น้ำซุปน้ำซุป คัสตาร์ดอีกอันหนึ่งไหม
150
เอาคัสตาร์ดอีกอันหนึ่งไหม เอาคัสตาร์ดอีกอันหนึ่งไป ครีมสองอันเลยลูก
Thank you very much. ありがとうございます。เดี๋ยวเราว้าไปวัดคิโยมิสึกันเลยนะคะ หรือที่เรารู้จักกันว่าวัดน้ำใสค่ะ ถึงแล้วนะคะวัดน้ำใสนะคะ ความตั้งใจแรกของจีนเลยคือหาร้านกิโมโนค่ะ กว่าจีนจะได้ร้านนะคะที่ตั้งใจไว้เนี่ยคือเลือกหานานมากๆเลยค่ะ สรุปก็คือได้ร้านนี้นะคะ ราคาค่อนข้างแรงค่ะ คือตกอยู่ที่ ชุดละ 1,500 บาทนะคะ แต่ว่าคือเขาดูแลอย่างดีเลยค่ะ ผมก็ทำให้นะคะ ให้ชุดเนี่ยเลือกเองแบบสวยมากๆเลยนะคะ เขาก็บอกว่าใส่ครั้งแรกหรือเปล่ากิโมโน เราก็บอกว่าเออครั้งแรกเพราะว่าตอนเด็กๆใส่มันก็แบบไม่ใช่แบบนี้เนาะ เขาก็บอกว่ากิโมโนเนี่ยสวยสวยมากแต่ว่าใส่ยากเพราะว่าแบบมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วก็อึดอัดด้วยยูทนได้นะ หนูก็บอกว่าเพื่อความสวยฉันทนได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย จีนทำการเร่ง speed คลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าแบบวิธีการทำเวลาทำของเขาเนี่ยประมาณ 6 นาทีเลยนะ เขาก็จัดองค์ทรงเครื่องนะคะ แบบเอาผ้ามาผูกเนาะแบบสีนี้สวยกับเข้ากับชุดเราไหมสวยหรือเปล่านะคะ พอเราทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเดินวนดูนะคะว่าแบบโอเคไหม แล้วก็ถามคุณแม่นะคะว่าคุณแม่ชอบหรือเปล่า คุณแม่อยากให้น้องแบบใส่โบสีอะไร สีนี้สวยไหมนะคะ เดี๋ยวเขาก็หยิบมาให้เลือกนะคะ มีตั้ง 3-4 สี คือที่จริงมันมีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่เขาก็หยิบออกมาว่าแบบสวยไหม เธอชอบอันไหน เธอชอบนี้ไหม หันมาถามแม่ แม่ชอบไหม แม่ก็จะแบบ แล้วแต่ยูเลย ยูเป็นคนญี่ปุ่น ยูเลือกเลย นี่ก็แบบโดโซโดโซเลือกเลยค่ะ สรุปนะคะก็คือเอาสีแม่ตานีมานะคะ สีเขียวนะคะ เอามาผูก ทุกคนได้สังเกตมือจีนปะ คือจีนยกแขนขึ้นอย่างนั้นอะเป็นเวลาเกือบ 10 นาทีเลยนะคะ เพราะว่าเราเอาลงไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องแต่งตัวเราเนอะ พอเอาลงเขาบอกว่าอย่าเอาลงอย่าเอาลง จีนกำมือไว้ทุกคนเห็นปะ พอเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำผมนะคะ คือผมจีนอะค่อนข้างสั้น แล้วก็มันไม่เท่ากัน เพราะว่าจีนตัดสไลด์ข้างหลังนะคะ แบบ คือถ้าเปิดผมเนี่ยมันจะเป็นสไลด์เลย เขาก็แบบติดกิ๊บอีก ติดกิ๊บเต็มหัว คือผมจีนมันสั้นนะทุกคน มันก็มีลูกผมกระเดิดออกมา แล้วคนญี่ปุ่นคือเรื่องความเป๊ะความอะไรคือเขาเป๊ะอยู่แล้วอะ ลูกผมออกมานิดนึงคือไม่ได้เลยนะคะ เก็บให้หมด ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ถ่ายคลิปนี้ให้จีนเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะแม่รักนะ
อย่างเลย เราต้องขึ้นไป แล้วขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตรงนี้นะคะ เราขึ้นไปถ่ายข้างบนก่อนดูคิว เห็นว่าออกมาจากคิวทำไมก็ไม่รู้
ขออนุญาตอวดภาพที่ใส่กับชุดกิโมโนแล้วถ่ายตรงหน้าวัดหน่อยนะคะ
จีน
พอเดินลงมาสักพักหนึ่งนะคะ ออกจากวัดก็คือเจอร้านนี้ค่ะ เป็นร้านที่เหมือน gift shop นะคะของ The Neighbor of Totoro ค่ะ ข้างหน้าร้านเนี่ยเขาจะขายไอศครีมนะคะ สีเหลืองๆ แล้วก็เป็นตัวละครของ Ghibli Studio เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนก็สามารถเดินตามหาได้นะคะ คือมันสวยมาก มันเหมือนเราวาร์ปเข้าไปในเรื่องแบบวาร์ปเข้าไปในดินแดนมหัศจรรย์ แล้วก็คือโผล่มาจะเป็น gift shop อย่างนี้เลย ดีใจมาก แล้วจริงก็คือช็อปไปเยอะมาก
เรากำลังไปคืนชุดกันนะคะ จะเป็นมุมของวัด ไฮทุกคน ฮัลโหล
โอ้ มันเป็นเนิน เนินมากนะคะ เยอะชันมาก เดี๋ยวเราจะไปคืนชุดนะคะ แล้วเราก็จะไป แถวโกริโกะ เพราะว่า จินจะไปนัดเจอเพื่อนทานข้าวที่นู่นนะคะ ตอน1 ทุ่ม บ๊ายบายชุดกิโมโนแสนสวย
ไม่เป็นไรค่ะ แถวเขายาวมาก เพื่อนไปเอาอันนู้น เราเอาอันนี้ แล้วเราก็จะเอามาแบ่งกัน เอาค่ะ นี่นะคะคู่รักสองคนนะคะเพื่อนเรา นะคะแล้วก็มาเป็นก้างสองกอของเขานะคะวันนี้ตามติดชีวิตท็อปนะคะ ไปจ้า ไปทาง
จีนกับคุณแม่แยกจากเพื่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนจะซื้อของจากดองกี้แล้วเราสู้แถวไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็ยังติดใจ อาหารทอดอยู่นะคะ ก็มากินกันที่ร้านนี้ค่ะ มันเหมือนจะเป็นร้านดังมากๆมั้งแปะยิ้มอยู่ตรงนี้ค่ะ
四当不到字 ABC ソーパタ对方にです。ソースはこちらで、ソースはお皿に入っていて食べてください。
ขอถ่ายรูปสักรูป เอ้า อย่าเพิ่งนี่สิถ่ายก่อน ถือตั้งนานแล้ว บอกแล้วว่าร้านอย่างนั้นนะมัน ซอสอย่างเงี้ย ซอสมันอร่อยกว่า
มื้อเช้าของวันที่ 4 นะคะ กับตลาดคุรุมงเหมือนเดิมค่ะ
เห็นมือแม่สิเมื่อกี้เนี่ย ไม่เห็น ที่มันเป็นแบบนี้จีนที่มันอยู่ในห้าง
ใช่ไหม
อืม
ซาลาเปาไส้ปูนะคะ จีนยืนรอคิวที่2นะคะ รอ1ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ร้อนไม่ขายค่ะ ยอมใจเพราะอร่อยมาก อิ่มแล้วก็มาช้อปปิ้งที่ดองกี้นะคะ ครั้งนี้คือจีนยอมค่ะ ยอมยืนรอคิว
อิ่มแล้วเรากำลังไปไหนต่อคะคุณแม่ กินอิ่มเสร็จแล้วเรากำลังไปไหนต่อ
ไปแช่น้ำ
ที่ไหนอีก
ไปสปาเวิลด์
เราก็จะกินตรงนั้นเหรอคะ แม่บอกกิน แม่บอกมึงจะกินกันอีกแล้วเหรอ โอ้ my god ชอบ เมื่อวานเราไปทำอะไรที่นู่นนะ อยากกินอย่างเงี้ย
ก็แหล่งนี้แหละที่แม่
ใจวัยรุ่น
แล้วก็ตะเกียบมานะคะ
แม่กินอะไรอ่ะ
ไม่คิดว่ามันน่าจะมี
ยังไม่ปลื้ม โอเค ออเดอร์ดีกว่า แม่อยากกินอันที่มันเป็น
แต่แม่ออเดอร์เลยใช้โทรศัพท์แม่ออเดอร์ได้เลยค่ะ
เนี่ยออเดอร์ สปาเวิลด์นะคะที่สุดท้ายใกล้ๆบ้าน 1,500 เยนเอง
いらっしゃいませ。入館券頂戴します。お待たせいたしました。2名様ですね。手首券を失礼します。ありがとうございます。ありがとうございます。リーフレット。
เก็บรองเท้าก่อน
เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนี้เข้าไปถ่ายไม่ได้แล้ว วันนี้วันที่ 5 นะคะ ก็กลับกรุงเทพแล้วนะคะ แต่เช้าเลยก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามจนถึงคลิปสุดท้ายนี้นะคะของทริปญี่ปุ่นโอซาก้านะคะ หวังว่าปีหน้าจะมีอีกนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องของ Lady G's นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้จีนด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันใน IG ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ